สวัสดีครับ พบกับผม Sport Day by BN อีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลปรินเซสคัพ 2022 ที่จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 24 ถึง 29 มิถุนายนนี้ ณ โรงยิม 4,000 ที่นั่ง ศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีทีมที่เข้าร่วมทำการแข่งขันทั้งสิ้น 7 ทีม ได้แก่ ไทย จีน อุซเบกิสถาน ฮ่องกง มาเลเซีย สิงคโปร์ และอินเดีย โดยทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปี จำนวน 14 คน ดังนี้ครับ ตำแหน่งเซตเตอร์ ชลันทรตรงทิ สูง 171 เซนติเมตร ศศิประภามณีวงศ์ สูง 175 เซนติเมตร ตำแหน่งบอลเร็ว สุชานันท์แน่นอุดร สูง 180 เซนติเมตร กัญญนัทพลมศรี สูง 175 เซนติเมตร นันทิการธัญภู สูง 177 เซนติเมตร กัญญนัทศรีโพทอง สูง 177 เซนติเมตร ในตำแหน่งหัวเสา ดลพรสินโพ สูง 174 เซนติเมตร อัมพาสนสุรัตน์ สูง 172 เซนติเมตร พิญญดาโต๊ะพ่อ สูง 172 เซนติเมตร ปนัดดาชัยเพชร สูง 176 เซนติเมตร ในตำแหน่งบีหลัง อชิรยาพรกำใจบุญ สูง 180 เซนติเมตร เกวรินเชื้อเมืองพาน สูง 174 เซนติเมตร ตำแหน่งตัวรับอิสระ ธิดรัตน์มินพาน สูง 162 เซนติเมตร กนกวรรณแสงอุทัย สูง 158 เซนติเมตร สำหรับผู้ฝึกสอนก็คือว่าที่ร้อยตรี ธนกฤษอินเลี้ยง สำหรับวอลเลย์บอลในรายการนี้ ทีมชาติไทยส่งชุดU20 ที่พวกเขากำลังเตรียมตัวลงแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า 20 ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2022 มาลงทำการแข่งขัน เพื่อเป็นการทดลองทีมไปในตัวอีกด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ